สวัสดีพี่น้องประชาชนที่มารับชมช่อง Mark เอฟ เอฟ กันด้วยนะครับ อยู่กับผม เออ นั่นแหละ เออ ชื่อผมชื่อชินะครับ อายุสิบนะครับ แล้วก็อยู่ป สี่ก็จะกำลังจะขึ้นป ห้าแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็น Simple Sandbox หนึ่งนะครับ เป็นเกม Simple Sandbox หนึ่ง ที่ผมเอามาโปรเล่นๆนะครับ ก็อย่าไปเล่นกันนะครับ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไปเล่น Single Player เลยนะครับ เอ่อ เล่นแมปนี้ละกัน มันเป็น Sandbox หนึ่งนะครับ ภาคหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ภาคสอง ผมเอาโปรมาเล่นนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล็กเล็กเล็กอีกหาย นี่นะครับ มันจะมีโปรอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ เนี่ยโปรข้างบน โปรข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกแป๊บนึงเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย เออนะครับ เนี่ยโปรข้างบนนะครับ มันเป็นโปรนะครับ เนี่ยมี skin ทุก skin นะครับ เนี่ย มีปืนทุกปืนเลย แต่ว่าไม่มีคนเล่นนะครับ กูผมก็ต้องมาเล่นคนเดียวอะครับ นี่นี่เดี๋ยวดู อาร์ พี จี นะ โอ้โห ดูวะดู อาร์ พี จี ดิ ยี่ขี้แต่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่ามันเหงาเกินไปนะครับ ไม่ให้เล่นนะครับ โอ้โหเฮียดู อาร์ พี จี ดิ โอ้โห โอ้โห โอ้เฮียโคตรมันเลย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ อุ้ยพักพักพัก นี่นี่กูสามารถอุ้ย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 จะตก map โอ้ตก map หรือเปล่า ว้าวอู้อู้อู้ว้าวสุดยอดไปเลย โอ้ว้าวแหลกแหลกไอ้ชิบหายคำหยาบอีกแล้ว โอ้โหบินแล้วครับทุกคน โอ้เกือบตกแมปไปไปกลับกลับกลับ ในเกมนี้นะครับ ก็จะโปรรถได้ด้วยนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นเฮ้อันนี้ก็คือรถที่ไม่มีอยู่ในเกมนี้นะครับ คือแบบ คือแบบ ความเร็วประมาณสี่ร้อยกว่าๆครับ เอื้อโปรนี่มันจริงแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ย สามารถใส่ skin ได้ด้วย คลิปเท่าไหร่อ๋อสองนาที นี่มีปืนกลนะ โอ้ โอ้แดงเหมือนกันนะเนี่ย อยากเล่นกับคนจังเลย เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับน้องผมก็ได้นน้องผมสามารถหลุดอะแต่ไม่รู้ว่าน้องผมจะกลับมาตอนไหนนะ ถ้าน้องผมกลับมาผมอาจจะถ่ายคลิป เกมนี้อีกก็ได้นะครับ ทำอะไรดีทุกคน อืมเฮ้ย มี snipe ด้วยว่ะ เออ โอ้ยเนี่ย snipe ลิงยิงวัวได้เลยนะ โอ้โห โอ้โหแม่งโกงเกิน ที่โกงไปวันนี้ก็คือ อาร์ พี จี แหละ โอ้โห บินแล้ว บินไปแล้ว อยากเห็นคนไทยบินได้ บินได้แล้วโอ้สุดยอดไปเลย โอ้ บินไปไหนแล้ววะ โอ้โห สุดยอดไปเลยว่ะ ไปแล้ว โอ้ ไปไป ดูดิว่าขึ้นไปสูงมันจะเป็นยังไง อ๋อ มันเด้งกลับที่เดิม ลงไป เอาสิ อาร์ พี จี มาจากไหนวะ โอ้โห อะไรนี่ โอ้โห มีเครื่องบิน มี แต่ก่อนไบค์มัน เออ มอเตอร์ไซค์มันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ โอ้ย มีรถอะไรมั่งนี่ ว้าว สุดยอดเลย อยากจะสร้างบ้านในคลิปนี้ แต่ว่าคือขี้เกียจนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวค่อยไปสร้าง part หน้าก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่สร้างก็ไม่ต้องสร้างนะครับ โอเค ถ้าอยากให้ทำอีกก็ บอกมาได้เลยนะครับ มีให้ทำเยอะแยะเลย เล่นต่อเล่นต่อ โคตรมันอะ ก็อยากให้มาเล่นกับผมด้วยอะครับ คือแบบมันมันมาก เดี๋ยวเดี๋ยวสอนโหลดก็แล้วกันนะ ไม่ทิ้งลิงก์นะ สอนโหลดละกัน แต่ แต่จะโดน โดนนี่เนี่ยจำกัดคลิปอะดิ เนี่ยดูดิ เวลาโดน อาร์ พี จี ดูเลือด เลือด เลือดตรงเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยเลือดตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ เนี่ย โดน โอ้โห ดูอา โดน อาร์ พี จี แม่ง เพิ่ม เพิ่มเลือดอะครับ ดูดิ โอ้ย เลือดโคตรเยอะ แต่ แต่ใครอยากเล่นนะครับ คือ คือเดี๋ยวผมจะไปสอนคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ปาละ โอ้ย โอ้ย แหลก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 ไป บ๊ายบายทุกคน